เก้าหนึ่งแปด Kiss Hero สวัสดีค่ะ ขอแนะนำเกมสล็อตแบบ เวกัส Crazy เซเว่น รูปแบบเกมจะปีสีม่วงสดใสนะคะ มี สาม แถบ เพลย์ไลน์เดียวกันเท่านั้น มีเลข เจ็ด ตัวใหญ่ปรากฏขึ้นรอบๆ มีหน้าจอแสดงผลและแถบคำสั่งขนาดเล็กที่ด้านล่างของเกมนะคะ มาพูดถึงตัวเลข เจ็ด เมื่อปรากฏบนจอสีต่างกันการจ่ายรางวัลก็ต่างกันด้วยนะ สัญลักษณ์ที่จ่ายเยอะที่สุดคือเลข เจ็ด สีแดงนั่นเอง จ่ายถึง สี่ร้อย เหรียญกันเลยทีเดียว รองลงมานะคะ จะเป็นเลข เจ็ด สีเขียวค่ะ สีน้ำเงินและสีม่วงตามลำดับนะคะ เกม Crazy Seven ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเล่นตู้เกม Slot Machine แบบโบราณเลยค่ะ ไม่มีสีสันหลากหลาย ไม่มีการแจกรางวัลโบนัสแต่มีจุดเด่นคือการสุ่มเล่นให้ได้เลข เจ็ด จำนวน สาม อันสีใดก็ได้นะคะ เพียงแต่อยู่บนเส้นชนะตรงกลางนั่นหมายถึงว่าคุณชนะ ห้า สิบ หรือ สิบห้า เหรียญขึ้นอยู่กับจำนวนเบ็ดที่คุณเดิมพันไว้นะคะ เกมไม่มีความยุ่งยากซับซ้อนเมื่อเทียบกับสล็อตรุ่นใหม่ ยังคงเสน่ห์ความเป็นดั้งเดิมไว้เหมาะกับมือใหม่มากๆเลยค่ะ เริ่มต้นเล่นเกมนี้ถือว่ามาถูกทางแล้วนะคะ สนใจสมัครสมาชิกติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท เก้าหนึ่งแปด Kiss Hero เลยค่ะ